พิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุงานอารยบูชาอนุสรณ์ชาติสถานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ห้างยงสงวนอุบลจัดประเพณีกลิ้งส้มในวันตรุษจีน สืบสานประเพณีโบราณที่หาดูได้ยากนรข.เขตอุบลรวบ2ผัวเมียพร้อมเนื้อหมูเถื่อน 4.4 ตัน มูลค่ากว่าล้านบาทที่ริมฝั่งโขง จุดเช็คอินธรรมชาติลานกางเต็นท์วังกางฮุง ชมวิถีวัฒนธรรมชุมชนลุ่มน้ำมูล ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 23 มกราคม 2566 ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ อุบลราชธานีประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและเปิดงานอารยบูชา อนุสรณ์ชาติสถานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต วันที่ 20 มกราคม 2566 นายสุทธิพงษ์จุนเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ณ อนุสรณ์ชาติสถานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ณ วัดศรีบุญเรือง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีร่วมให้การต้อนรับ และมีศิษยานุศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พุทธศาสนิกชนเดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก จากนั้นปลัดกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวเปิดงานอารยบูชาอนุสรณ์ชาติสถาน หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และอ่านคำประกาศอารยบูชา อนุสรณ์ชาติสถานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต โดยที่องค์การยูเนสโกได้ประกาศยกย่องให้หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นบุคคลสำคัญของโลกสาขาสันติภาพ เนื่องในโอกาสครบรอบ 150 ปี ชาตกาลในปี 2565 ถึง 2564 จังหวัดอุบลราชธานี เป็นถิ่นกำเนิดของบูรพาจารย์ในสายวิปัสสนากรรมฐาน โดยเฉพาะหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งมีชาติภูมิสถาน ณ บ้านเลขที่ 1 บ้านคำบง ตำบลสงยาง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี และเคยบรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดศรีบุญเรือง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี จึงได้สร้างอนุสรณ์ชาติสถาน เพื่อน้อมรำลึกถึงหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และเป็นสัญลักษณ์แห่งความดีงาม ณ สถานที่แห่งนี้ในโอกาสครบรอบ 153 ปีชาตกาลหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้สร้างพระอริยสงฆ์และเคยเผยแผ่หลักคำสอนประถมวิปัสสนาจนเป็นที่รู้จัก และปฏิบัติเป็นอริยะหรือมงคลอันประเสริฐ ในการนี้จึงขอประกาศอริยบูชาให้อนุสรณ์ชาติสถานแห่งนี้ เป็นแหล่งถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เพื่อนำมาใช้เป็นแนวทางในการเชื่อมโยงอารยธรรมนำสู่ชีวิตของคน บ้าน วัด และข้าราชการ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้สืบสานตามหลักการ 3 อริยะ ได้แก่ 1 อริยบูชา คือการบูชาอันประเสริฐแก่ครูบาอาจารย์ พระอริยสงฆ์ตลอดจนบูชาอย่างกตัญญูรู้คุณต่อชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ 2. อริยวิถี คือการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างโอกาสให้คนร่วมทำบุญ เป็นผู้ให้ เช่นการทำบุญตักบาตร การร่วมกันพัฒนาจิตใจสังคมและชุมชน ให้เจริญงอกงาม โดยมีแบบอย่างอริยประเพณี ณ บ้านหนองผือ ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดภูริทัตตถิรวาส อำเภอพันนานิคม จังหวัดสกลนคร การสนับสนุนให้ทุกๆอำเภอ มีถนนแห่งสายธรรมที่คนในชุมชนมาร่วมกันทำบุญตักบาตร เพื่อปักหมุดอริยวิถี โดยค่อยๆสร้างเครือข่ายญาติธรรมออกไปอย่างพื้นที่ต่างๆ 3. อริยธรรม คือการรวบรวมและเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผ่านสื่อต่างๆ รวมทั้งสื่อสังคมออนไลน์เพื่อนำเสียงธรรมและแสงธรรมนำพาศีลสมาธิปัญญา สู่ผู้คนทุกเพศทุกวัยเพื่อปฏิบัติตนอย่างดีงาม และอยู่ร่วมกันอย่างมีสันติ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทย ขอให้จังหวัดอุบลราชธานีได้นำปรัชญาธรรมของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และหลักการ3อริยะขยายผลต่อไปยังชุมชนและหมู่บ้าน เพื่อให้ทุกคนมีธรรมอันเป็นพื้นฐานชีวิตคือ มีศีลห้าสร้างพื้นฐานจิตใจให้ดี เจริญงอกงามเพื่อสร้างสรรค์สังคมที่ดี และพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป
ภูริทัตโตและเป็นสัญลักษณ์แห่งความ ผู้สร้างพระอริยสงฆ์ และเผยแพร่ที่องค์การยูเนสโก ได้ประกาศยกย่อง
ห้างยงสงวนอุบลราชธานีได้จัดประเพณีกลิ้งส้มเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันตรุษจีน สืบสานประเพณีโบราณที่หาดูได้ยาก และแจกอั่งเปาให้กับพนักงาน ลูกค้าที่มาซื้อสินค้าในห้างให้ทุกคนในห้างเก็บส้มที่กลิ้งกลับบ้านได้ค่ะ วันที่ 22 มกราคม 2566 ที่ห้างยงสงวนอุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ได้จัดงานสืบสานประเพณีโบราณที่หาดูได้ยาก ในช่วงเทศกาลวันชิวอิก หรือวันเริ่มต้นชีวิตใหม่ของปี ในช่วงตรุษจีน เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต โดยให้พนักงานในห้างทุกคนกลิ้งส้มเข้าบ้าน เนื่องจากส้มเป็นผลไม้มงคลที่นำโชคนำชัย เมื่อนำเข้าบ้าน นางมาริวรรณชัยสงครามผู้บริหารยงสงวนอุบลราชธานีเปิดเผยว่าการกลิ้งส้มเข้าบ้านในวันชิวอีกเป็นประเพณีเก่าแก่ซึ่งถือว่าเป็นวันมหามงคลเป็นวันเริ่มต้นของชีวิตใหม่เป็นวันที่เราผ่านพ้นอะไรมาแล้วเพราะฉะนั้นวันชิวอีกเราจะต้องทำสิ่งที่ดีๆกันทุกคนสิ่งหนึ่งที่เราไหว้เจ้ามาแล้วไหว้บรรพบุรุษแล้ววันชิวอีกก็มาเอาส้มเข้าบ้านเพื่อนำโชคชัยมาให้เราเพราะฉะนั้นเราก็เห็นบรรพบุรุษเราทำมานานแต่ผลส้มก็คือผลไม้ที่เป็นมงคลที่สุดเพราะฉะนั้นเราก็เห็นบรรพบุรุษเราทำมานานแต่ผลส้มก็คือผลไม้ที่เป็นมงคลที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้เราดีใจมากเราก็มาเอาส้มเอาโชคเอาทองเอาชัยเข้าบ้านเราเพื่อให้พนักงานลูกค้าทุกคนมีโชคมีชัยกันทุกคนนี่คือเหตุผลที่เรามากลิ้งส้มกันในวันนี้และเป็นประเพณีที่ทำกันมานานแล้วซึ่งเราได้ทำประเพณีที่ดีและได้มอบโชคลาภและแจกอั่งเปาให้ทุกคนได้รับอั่งเปาซองสีแดงเพื่อความมีโชคมีชัยให้ทุกคนดีใจและมีกำลังใจที่จะอยู่ต่อไปทำมาค้าขายก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ก็ก่อนอื่นก็กล่าวคำว่าซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้นะต้าเจียเห่านะคะครอบครัวสุขสันต์ทุกท่านมีความสุขในเทศกาลตรุษจีนนะคะซึ่ง เทศกาลตรุษจีนปีนี้ก็ถือว่าทุกคนมีความหวังมีความตั้งใจว่าเราจะได้รับสิ่งที่ดีๆเท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้เราอดทนกันแล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆมาถึงวันนี้ ก็มีความสุขค่ะแล้วเราก็หวังว่า ในสิ่งดีๆที่เราทำเนี่ยก็จะทำให้เราซินเจียอยู่อีซินนี่หัวใช้โชคลาภไตกิกตัวตัวใกล้อั่งเปาตัวตัวใกล้มาสู่พวกเราทุกคนนะคะแล้ววันนี้นี่เรามากลิ้งส้ม เข้าบ้านในวันชิวอีกซึ่งถือว่าเป็นวันที่หนึ่งของ เทศกาลตรุษจีนปฏิทินจีนนั่นเองเราเอาทองเข้าบ้านเอาไตกิกผลใหญ่เปรียบเสมือนทองคำเอาเข้าบ้านเราในวันชิวอีกซึ่งมีโชคมีลาภแน่นอนเลยละเราจะต้องมีโชคมีลาภแน่นอนเราหวังเป็นอย่างนั้นแล้วก็สร้างความสนุกสนานให้กับพวกเราพร้อมทั้งคนที่อยู่ที่นี่ก็ได้รับอั่งเปาซึ่งถือว่าอั่งเปานี่ถือว่าเป็นคนที่มีโชคถึงได้มีอั่งเปานะอยู่ๆก็มีอั่งเปามาให้เราเราได้เก็บอั่งเปานี้ไว้เหมือนสมัยแต่ก่อนที่ว่าเงินถุงแดงอะไรประมาณนั้นนะคะเราก็เก็บซองตัวนี้เอาไว้ต่อยอดทำให้เราเนี่ยมีความสุขมีกำลังใจที่จะต่อยอดต่อไปด้วยความที่เราทำมาหากินขยันขันแข็งมีความซื่อสัตย์สุจริตมีคุณธรรมในการดำเนินชีวิตนั่นเองในเทศกาล ตรุษจีนปีนี้ก็ขอพวกเราชาวโยงสวนทุกคนขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญประสบแต่สิ่งที่ดีๆแล้วก็มีโชคมีลาภอย่างเช่นที่ชัยสิงเอี้ยให้โชคเราเมื่อคืนนี้ไปแล้วขอให้ทุกท่านมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
ทางด้านหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตอุบลราชธานีสนธิกำลังฝ่ายความมั่นคงจับกลุ่มสองผัวเมียขนเนื้อหมูเถื่อนมูลค่ากว่าล้านบาทจากชายแดนไทยลาวริมโขงเตรียมส่งจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ วันที่ 20 มกราคม 2566 เจ้าหน้าที่ทหารเรือจากหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตอุบลราชธานีนำโดยพลเรือตรีสมานขันธพงศ์ผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงนาวาเอกวรรณะเกื้อทิพย์ผู้บังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตอุบลราชธานีนาวาเอกสัญญาณจอมหัวหน้าฝ่ายยุทธการและการข่าวสนธิกำลังกับฝ่ายความมั่นคงจับกุมตัวนายกฤษดาอายุ 39 ปีกับนางนันทิดาอายุ 42 ปีสองผัวเมียชาวจังหวัดร้อยเอ็ดขณะกำลังขับรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าสีขาวหมายเลขทะเบียนบใบไม้ยอยักษ์ 9288 ประจวบคีรีขันธ์บรรทุกเนื้อหมู 4,400 กิโลกรัมมูลค่า 1,100,000 บาทโดยจับกลุ่มได้ที่ชายแดนไทยลาวริมฝั่งแม่น้ำโขงทางทิศเหนือบ้านคันพลานอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีสองผัวเมียให้การรับสารภาพรับจ้างขนเนื้อหมูดังกล่าวไปส่งห้องเย็นชื่อดังแห่งหนึ่งที่จังหวัดกาฬสินธุ์โดยจะได้ค่าจ้าง 3,000 บาทเมื่อส่งถึงที่หมายแต่มาถูกจับกุมตัวเสียก่อนนายกฤษดาผู้ต้องหายังให้การรับสารภาพว่าผู้ว่าจ้างได้เคลียร์เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยแล้วจึงตัดสินใจนำรถมาขนเนื้อหมูดังกล่าวโดยจะมีกลุ่มบุคคลนำใบอนุญาตเคลื่อนย้ายสัตว์มาให้เมื่อถึงที่นัดหมายแต่มาถูกจับกุมตัวเสียก่อน ด้านนาวาเอกวรรณเกื้อทิพย์ผู้บังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตอุบลราชธานีเผยว่าเนื่องจากเนื้อหมูที่บ้านเราราคาสูงโดยเฉพาะช่วงเทศกาลตรุษจีนเนื้อหมูจะขายดีจึงทำให้มีการลักลอบนำเข้าเนื้อหมูจากประเทศเพื่อนบ้านซึ่งมีราคาต่ำกว่าเข้ามาจำหน่ายอย่างต่อเนื่องแทบทุกวันซึ่งการข่าวระบุชัดขณะนี้มีเจ้าหน้าที่ของรัฐบางหน่วยร่วมขบวนการในการออกใบอนุญาตเคลื่อนย้ายสัตว์และซากสัตว์โดยฝ่ายความมั่นคงกำลังสืบสวนเชิงลึกเพื่อรวบรวมเอกสารพยานหลักฐานต่างๆส่งให้พนักงานสอบสวนเพื่อเอาตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐรายนี้มาดำเนินคดีให้ถึงที่สุด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยชูจุดเช็คอินธรรมชาติลานวิถีวัฒนธรรมชุมชนลุ่มแม่น้ำมูลและจุดพักแรมนะคะลานกางเต็นท์วังกางฮุงหวังเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ใกล้ตัวเมืองอุบลราชธานีค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีนำโดยนายธงชัยแสนทวีสุขผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีนำสื่อมวลชนลงพื้นที่ชมจุดเช็คอินแห่งใหม่ลานกางเต็นท์วังกางฮุงตำบลบุ่งไหมอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นพื้นที่ริมแม่น้ำมูลที่กว้างใหญ่มองเห็นแสงอาทิตย์ขึ้นในช่วงเช้าและยามเย็นชมแสงอาทิตย์ตกลงแม่น้ำมูลมีความสวยงามมากเหมาะสำหรับการกางเต็นท์พักแรมเป็นอย่างยิ่งประกอบกับวังกางฮุงอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนักอยู่ห่างจากตัวเมืองอุบลราชธานีประมาณ 15 กิโลเมตรในช่วงวันหยุดจึงมีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเดินทางมาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนายธงชัยแสนทวีสุขผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีเปิดเผยว่าตำบลบุ่งไหมอำเภอวารินชำราบมีพื้นที่ติดริมแม่น้ำมูลประชากรส่วนใหญ่ทำอาชีพการเกษตรการประมงจึงทำให้เกิดวิถีชีวิตการดำรงอาชีพที่โดดเด่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนราชธานีอโศกที่เด่นเรื่องของการเกษตรปลอดสารพิษการดำรงชีวิตแบบพอเพียงนอกจากนี้บ้านวังกางฮุงเป็นหมู่บ้านที่ประกอบอาชีพการประมงเนื่องจากบริเวณพื้นที่ดังกล่าวมีปลาค่อนข้างชุมซึ่งชาวบ้านได้มีรายได้จากการทำการประมงและมีพื้นที่ติดริมแม่น้ำมูลเป็นลานกว้างเป็นแนวยาวประมาณ 800 เมตรเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่มครอบครัววัยทำงานที่ชื่นชอบการพักแรมแบบกางเต็นท์มาสัมผัสธรรมชาติบรรยากาศเป็นส่วนตัว นายธงชัยได้กล่าวเพิ่มเติมว่าแหล่งท่องเที่ยวดังกล่าวนี้อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองอุบลราชธานีเหมาะสำหรับผู้ที่ประสงค์จะมาพักผ่อนแบบส่วนตัว นอกจากนี้ทางเทศบาลตำบลบุ่งไหมยังจัดให้มีร้านอาหารของชุมชนไว้คอยบริการแก่นักท่องเที่ยวโดยมีเมนูเด็ดๆที่หาได้จากท้องถิ่นเช่นกุ้งแม่น้ำมูลปลาเนื้ออ่อนปลาหมูปลาคังไข่มดแดงเป็นต้น และยังคอยอำนวยความสะดวกบริการห้องน้ำสะอาดดูแลความปลอดภัยและการเดินทางเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยว นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมอื่นๆเช่นการป้อนนมแพะการสาธิตการทอดแหการสาธิตการคล้องกระปอมจึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวและพี่น้องชาวอุบลราชธานีที่ชื่นชอบการพักแรมกางเต็นท์ที่บ้านวังกางฮุงอยู่หลักกิโลเมตรที่ 9 ทางเข้าโรงเรียนบ้านวังกางฮุงถนนวารินพิบูลมังสาหารทางหลวงหมายเลข 217 เข้าไปประมาณ 2 กิโลเมตรก็จะพบความมหัศจรรย์ของธรรมชาติวังกางฮุงสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ใหญ่บ้านภักดีหมายเลขโทรศัพท์ 0899451793 3
สถานที่แห่งนี้นะครับก็คือลานกางเต็นท์ หมู่ที่ 1 ตำบลบุ่งไหมนะครับซึ่ง ทางททท.เองเราได้ เชิญชวนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับหลังจากที่มีกระแสค่อนข้างดีนะครับซึ่งแห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ นะครับเนื่องจากว่าตรงนี้นะครับสามารถที่จะเดินทางท่องเที่ยวเชื่อมโยง ในเรื่องของวิถีวัฒนธรรมชุมชน นะครับแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและที่สำคัญก็คือเรามีเรื่องของอาหารการกินนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของผัก ปลอดสารพิษ ปลาจากแม่น้ำโขงแม่น้ำมูลโทษทีนะครับข้างหลังเป็นแม่น้ำมูล นะฮะสิ่งที่เราได้ก็คือเรามาเรียนรู้เรื่องของวัฒนธรรม ทางด้านการเกษตรก็ดีทางด้านของการประมงก็ดี ทำให้นักท่องเที่ยวมาที่นี่ ได้ซึมซับได้ซึมซาบเข้าไปเรื่องของวัฒนธรรม นะครับที่ผมนำเรียนเมื่อกี้เนี่ยนอกจากท่านจะมากางเต็นท์ที่นี่แล้ว ก่อนที่มากางเต็นท์เนี่ยเขายังมีหมู่บ้านอยู่แห่งหนึ่ง ก็เรียกหมู่บ้านราชธานีอโศก เป็นหมู่บ้าน แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรวิถีวัฒนธรรมนะครับที่นั่นเขาจะมีสินค้าค่อนข้างหลากหลายนะครับเดินทางมาหน่อยเดียวจากเมืองมาเนี่ยประมาณ10 กิโลเมตร นะฮะแล้วก็หน้าผลไม้ประมาณสัก เดือนมิถุนา เดือนพฤษภามิถุนา ก็ยังมีเรื่องของทุเรียน นะฮะทุเรียนแต่ไม่ใช่ทุเรียนภูเขาไฟเรียกทุเรียนแสงแรก นะครับอยู่ที่บ้านบัวเทิงใกล้ๆนี่เอง มีมะยงชิด เป็นหลายสิบไร่นะครับสามารถที่จะมา เข้าไปร่วมกิจกรรมอร่อยทุกไร่ชิมไปทุกสวน นะฮะที่นี่เรามีเวลา1วันเนี่ยเราเที่ยวได้เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ยืนตรงนี้ เป็นลานกลางเต็นท์ของเทศบาลตำบลบุ่งไหม ที่นี่เขาจะมีเรื่องของการรักษาความปลอดภัย นักท่องเที่ยวที่มาเดินทางมาท่องเที่ยวที่นี่แล้วนอกจากจะได้ชิมอาหารอร่อย นะครับซึมซับบรรยากาศที่มีความสวยงามมองเห็นพระอาทิตย์ตกลงในแม่น้ำมูล นะฮะแล้วก็ยังได้เห็นเรื่องของวิถีวัฒนธรรม นะฮะเมื่อกี้เนี่ยผมไปดูมามีกุ้งแม่น้ำเนี่ยตัวขนาดเท่าแขนเนี่ย นะฮะที่อื่นเขาขายกิโลละ 2,000 แต่ที่นี่ขายกิโล600 บาท 3 ตัวโลฮะ นะฮะใครๆก็อยากจะรับประทานค่อนข้างที่จะถูกมาก นะฮะดังนั้นแล้วก็อยากจะเชิญชวน นักท่องเที่ยวนะฮะไม่ว่าจะเป็นชาวอุบลหรือชาวต่างจังหวัด ให้เดินทางเข้า มาที่นี่จากตัวเมือง มาที่นี่ประมาณ10 กิโล หลักกิโลเมตรที่9นะฮะอยู่ที่โรงเรียนบ้านยางวังกังหุงเลี้ยวซ้ายเข้ามาอีกประมาณ2 กิโลเมตร ท่านก็จะเจอลักษณะความสวยงามแห่งนี้นะครับ
พื้นที่ตรงนี้เป็นบ้าน วังกะฮุงหมู่หนึ่งซึ่งเป็นพื้นที่ เรียบของทางเทศบาลตำบลหวยของเราอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ
เป็นยังไงครับพื้นที่อย่างเงี้ย
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ลุ่มติดแม่น้ำมูลครับผมซึ่งมันจะมีอยู่ ใช้ได้ตอน น้ำลดลงครับผมจะใช้ได้ตอนเดือน สิงหา ถึงเดือน กันยาครับผม ในพื้นที่นี้ครับ
ครับมีนา
พอเริ่มจากสิงหาไปน้ำจะท่วมครับผม ถึงธันวาน้ำจะท่วม
เห็นว่าหลังจากน้ำลดนี่ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่
ตอนนี้ในพื้นที่ของ ที่นี้ครับ แหล่งท่องเที่ยวครับ นักท่องเที่ยวจะมาเยอะครับตอนช่วงนี้ครับ จะมีพวก มากางเต็นท์ครับส่วนมากครับ จะมีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ส่วนมากจะแน่นทุกอาทิตย์เลยครับผม อนาคตก็ทางเทศบาลตำบลหมวยก็จะ ช่วยทำถนนคอนกรีตตอนนี้ก็ได้งบประมาณมาทำอยู่แล้วประมาณ2เส้นครับผมแล้วก็จะได้ประชุมกับผู้นำชุมชนกับผู้ใหญ่บ้าน ท่านกำนันแล้วก็ท่านสมาชิกสภาก็ได้ปรึกษาหารือกันเรื่องการพัฒนา ว่า ตอนนี้ให้ชาวบ้านปุ๊บนี่ทำความสะอาดก่อนทำความสะอาด แล้วก็รพสต.ทางอนามัยสาธารณสุขของตำบลหมวยของเราก็มาดูอยู่ตลอดครับผม แล้วก็ทางเทศบาลของเราก็มาช่วยคือ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ในการดูแล รักษาความสงบคือเป็นเจ้าบ้านที่ดีเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับ ที่อำเภอวารินชำราบนะครับ เส้นสายหลักของเราคือเส้น วารินพิบูลครับกม.ที่9เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยครับผมจะเป็นบ้านวังกะฮงหมู่1ที่1ครับผมทางเทศบาลของเราก็เดี๋ยวนี้กำลังปรับปรุงคือจะติดป้าย ไว้ตลอดแนวทางอยู่ครับว่า หาดบ้านใต้อยู่ตรงไหนครับจะมีลูกศรให้อยู่ครับผม
ก็ประทับใจค่ะบรรยากาศดีค่ะ
ยังไงมั่ง
รู้สึกแบบ ก็ยังไงอะ
จีโน่
ก็เป็นวิวธรรมชาติค่ะ เป็นวิวธรรมชาติเหมือนเวลาเราไปเที่ยว
กับครอบครัวอย่างเงี้ยอืม
ใช่ค่ะ ก็ไม่ต้องไปไกลก็ได้มา
ใช่ๆใกล้ตัวเมือง
ที่นี่ก็ได้ค่ะใช่ในตัวเมืองด้วย เนาะอีกอย่างเราไม่ต้องเดินทางไปไกล เราก็มีวิวดีเหมือนกัน
<chuckles>
ค่ะ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะทุกคนแวะมาเที่ยวหาดบ้านใต้นะคะที่บุงไม้นะคะอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะก็วิวดีระดับ100 ล้านวิวเหมือนกันค่ะ
ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตรราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ ราคาทองทองคำแท่งขายออก 29,850 บาท รับซื้อ 29,750 บาท ทองรูปพรรณขายออก 30,350 บาท รับซื้อ 29,213 บาท 32 สตางค์ ราคาน้ำมันดีเซล 34 บาท 94 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 34 บาท 84 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 36 บาท 48 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 36 บาท 75 สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 18 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:54 นาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:28 นาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้นะคะ ที่เพจอุบล VR Cable TV และเพจข่าวอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวีรวมไปถึงช่อง 45 4Z New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือว่าจานสีส้มสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ